วันนี้เรามาแกะกล่อง Unbox กันนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ Acer Z520 นะครับซึ่งเป็นโทรศัพท์รุ่นกลางของค่าย Acer นะครับ ดูจากกล่องก็พอจะเห็นว่าคือกล่องก็จะมีดีไซน์ที่ค่อนข้างจะแตกต่างไปจากรุ่นกลางทั่วไปอย่างด้านกล่องจะมีเป็นตัว texture มี ทั้งด้านหลังเลยนะครับ ก่อนจะไปคุยกันเรื่องของสเปคนะเดี๋ยวเรามาดูว่าในกล่องนี่มีอะไรให้กันบ้างนะก็จะมีนี่ฮะอันนี้จะเป็นเคสที่ติดมากับตัวเครื่องเลยก็จะเป็นแบบมีฝาพับเป็นแบบ flip cover นะก็จะแบบคล้ายๆกับรุ่นที่ทาง Acer นี่เคยทำให้กับทาง AS ก็คือนี่ฮะคือฝาหลังกับตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นแบบ ชิ้นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีฝาหลังแบบแยกต่างหากซึ่งจะมี texture ของมันนะครับตัวนี้นะครับแล้วจะมีนี่มี USB เป็นอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็จะมี สาย USB ให้มาคุณภาพค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็จะมีหูฟัง1ตัวครับผม เดี๋ยวเราก็มาดูคุยกันเรื่องสเปคของตัว Acer Z520 กันนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยความจุก็ให้มา 2,000 มิลลิแอมป์ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ ฝาอาจจะดูหนานิดนึงนะครับ แล้วก็ส่วนน้ำหนักเนี่ยคืออาจจะดูหนาไปบ้าง แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยก็ไม่ถือว่าหนักมากนะก็คือจะอยู่ที่ 150 กรัมนะครับ ส่วนจอเนี่ย วัดจากแนวทะแยงได้เนี่ยเป็นจอขนาด 5 นิ้วนะครับ ส่วน CPU ก็จะเป็น CPU แบบ Quad Core แล้วก็กล้องเนี่ยคือมาตรฐานกล้องถ้าเป็นเรือธงตัวนี้ก็จะอยู่ที่ f 2.0 แต่ว่าอันนี้เป็นรุ่นกลางก็อ่ะ ถือว่าให้กล้องมาค่อนข้างดีก็คืออยู่ที่นี่ครับ เป็น f 2.0 นะครับความละเอียดของกล้องเนี่ยก็จะเป็น 8 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มี GPS หน่วยความจำภายนอกก็ใส่เป็น micro SD นะครับ มี Bluetooth OS ก็จะเป็น KitKat ครับผม คืออยากให้โฟกัสดูที่ฝาหลังนิดนึงนะครับ ถ้าสังเกตดูก็จะเห็นว่ามันเป็น texture นะครับ ทั้งฝาหลังที่เป็น flip cover เอง แล้วก็เป็นฝาหลังที่แบบโดดๆ ให้ดูที่น่าจะชัดกว่านะครับ ตัวฝาหลังเองเนี่ยคือสิ่งที่ Acer ภูมิใจก็คือว่าตัวนี้ได้อิทธิพลมาจากผ้าไหมของไทยนะครับ ก็สังเกตว่าจะเป็นแบบเป็น texture ที่ทำเหมือนเป็นลายพิมพ์ผ้านะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็ยังมีเอกลักษณ์ของ Acer ก็คือระบบเสียงที่จะเป็น DTS Sound นะครับ เวลาเรานึกถึง Acer เองเนี่ยเรานึกถึงว่าเป็นโทรศัพท์ราคากลางๆที่ทุกคนสามารถหาซื้อได้นะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ Acer ไม่เคยบอกเราเลยคือเรื่องของกล้องนะครับ ซึ่งเราก็ไปเจอความสามารถที่ซุกซ่อนของ Acer ในโทรศัพท์รุ่นกลางที่ผมคิดว่าน่าสนใจพอสมควรเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความน่าสนใจของกล้องในโทรศัพท์ Acer Z520 เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูกล้องของตัว Acer Z520 นะครับก็จริงๆแล้วตัวเมนูกล้องเองเนี่ยก็จะมีแบบอยู่แค่ 3 ปุ่มที่ใช้งานกันหลักๆ ก็จะมีตัวนี้เป็นปุ่มถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มสำหรับการถ่ายภาพนิ่ง และปุ่มสุดท้ายการถ่ายมุมกล้องที่เราโปรดปรานนะครับ อย่างเช่นนี่ฮะเราเข้าไปที่ setting นะก็จะมีหัวข้อตัวนี้ครับ ก็จะมีตัวเนี่ย Favorite Shot นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ 4 หัวข้อจะมี Panorama มี HDR มี Bright Magic มี Multi Angle View นะครับอย่างตัว default ของกล้องเองเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้ครับ Bright Magic นะครับ Bright Magic ก็คือว่าคือถ่ายออกมาแล้วภาพจะสว่างสวยทุกช็อตนะครับ ถ้าเกิดเราวางเฉยๆเนี่ยกล้องจะทำการโฟกัสเองปุ๊บพอเราจิ้มไปปั๊บเนี่ยก็จะเห็นว่ามี 2 กรอบก็จะมีตรงกลางแล้วก็มีตัวขอบเขียวนะลากปาดมาปั๊บนี่ฮะ ตัวเขียวเนี่ยจะเป็นเรื่องตัวการเรื่องของโฟกัสนะครับ ตัวที่เป็นวงกลมเนี่ยเป็นการเลือกสภาพแสงทำไมเราต้องให้การเลือกเนี่ยมันแยกกันเลือกตัวสีเขียวเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกของ Object นะฮะตัววัตถุที่อยู่ในภาพแต่ว่าตัววงกลมเนี่ยถ้าเราสังเกตการปาดลากเนี่ยก็จะเห็นว่าสภาพแสงก็จะเปลี่ยนไปนะครับตัวหนึ่งที่น่าสนใจในกล้องของ Z520 ก็คือตัวนี้ครับหัวข้อของ Multi Angle View นะครับซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าคือการถ่ายครั้งเดียวเนี่ยแล้วจะสามารถเห็นได้ทุกมุมนะครับ สิ่งพิเศษในการถ่ายของ Multi Angle View นะครับก็จะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นแถบบอกสถานะว่าตอนนี้นี่คือเราทำการถ่ายแบบ พลิกมุมจากซ้ายไปขวายังไงบ้างครับเดี๋ยวเรามาทดสอบการถ่ายด้วย Multi Angle View กันดูนะครับอยู่ในหน้า Standby ของตัว Multi Angle View นะครับ นี่ครับพอเราถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ย รูปก็จะอยู่ตรงนี้ครับด้านขวามือล่างนะครับในหน้าจอของ Multi Angle View เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวรูปภาพเนี่ยตรงกลางก็จะมีเป็นนี่เป็นตัวนี้อยู่นะครับ เราลองกดดูนะครับ คือถ้าเราดูเฉยๆเนี่ยก็จะเห็นว่า นั่นคือภาพนิ่งธรรมดาได้แหละแต่เราลองกดตรงนี้ดู แล้วลองพลิกไปพลิกมาดูนะครับ คือมันก็จะเห็น มิติของการหมุนนะครับ ซึ่งเราหมุนไปหมุนกลับได้ซึ่งปกติฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยเขาจะเอาไปใส่ในโทรศัพท์พวกรุ่นเรือธงซะมากกว่านะครับแล้วเรามาลองชำแหละดูกันด้านในของโทรศัพท์รุ่นนี้เนี่ยแกะไม่ยากนะครับก็จะมีตัวเป็นฝาล็อกด้านใต้นะครับแล้วก็เอานี้งัดขึ้นมาป๊อกเดียวเรียบร้อยหลุดนะครับคือค่าย Acer เนี่ยทำโทรศัพท์แนวคุ้มค่าคุ้มราคานะฉะนั้นก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์แบบ2ซิมนะฮะก็จะมีไมโครใช้ซิมทั้ง 1 ทั้ง 2 เลยด้านนี้ก็จะเป็น micro SD card นะครับและด้านนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ขนาด 2,000 มิลลิแอมป์นะครับ ซื้อดีไหมกับ Acer Z520 ในราคาเท่านี้เราได้อะไรบ้างก็อย่างที่บอกไปนะก็จะมีฝาหลังที่ texture ไม่เหมือนใครเรื่องของคุณสมบัติอย่างเช่นกล้อง 8 ล้าน f 2.0 การบันทึกภาพพร้อมเสียง CPU Quad Core แล้วก็ระบบ DTS Sound นะครับถ้าสนใจยังไงก็ลองแวะไปที่ช็อปของ Acer กันดูนะครับ